เสร็จแล้วครับอาหารเช้า เสิร์ฟระหว่างเรียน เรียนออนไลน์ที่บ้าน พ่อแม่ยุ่งยากมาก นี่ครับ โอ้โห เป็น ข้าวต้มรวมมิตรของที่เหลือในตู้เย็นนะครับ เน้นผักหลากสีครับ เด็กๆคงชอบกินนะครับ เพราะว่าเด็กบ้านผมเนี่ย เขาชอบกินผัก แบบนี้เรียกว่าโอเคเลยข้าว สวย1 ทัพพีแล้วก็ทำเป็นเหมือนต้มจืดนะครับแล้วก็ราดลงไปเลยครับ ไม่ต้องปรุงรสใดๆเลยนะครับเอาแค่ความหวานจากผักแล้วก็ รสชาติจากไส้กรอกที่มันออกมานะครับเค็มหวานพอเหมาะพอเหมาะ สวัสดีครับวันนี้จะเชิญชวนมาทานข้าวต้มครับ ข้าวต้มรวมมิตร ของที่มีในตู้เย็น ก็จะมีข้าวโพดหัวไชเท้าแครอทบรอกโคลี หมูปรุงรสมีไส้กรอก